สวัสดีครับพบกับเบญจมินทร์เซลล์นะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวรถคันนี้เลยนะครับผมเป็น Ford Everest นะครับผมรุ่นของเขานะครับผมเป็น Titanium นะครับผมขับเคลื่อนสองล้อ Bi-Turbo คู่นะครับเกียร์อัตโนมัติสิบ สปีดนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวไปชมรอบคันนะครับผมว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรไปบ้างครับเดี๋ยวเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับเริ่มจากกระจังหน้านะครับผม FORD นะครับผมทรงเดียวกับ Raptor โสมปัจจุบันนะครับแล้วก็ไฟมินิ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ คันนี้แต่งชุดแต่งรอบคันนะครับผมแล้วก็แม็ก ยี่สิบ นิ้ว ใส่ยางโตโยไทนะครับผมแล้วก็ติดฟิล์มเรียบร้อยขนาดฟิล์ม หกสิบ รอบคันหน้าเต็ม หกสิบ นะครับ wrap สีหลังคารอบคันเลยโอ้โหแบบชุดแต่งวิกเตอร์ด้วยนะครับบอกเลยเลยว่าสวยงามลงตัวไม่เหมือนใครต้องคันนี้นะครับ Titanium ขับสองนะครับผม เกียร์อัตโนมัติสิบ สปีดเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่ารายละเอียดว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมนี่ไปดูทีละรายการนะครับผมเริ่มจากตรงนี้เลยครับผมครอบไฟหน้านะครับผมก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมให้ความสวยงามโดดเด่นดุดันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ นี่ครับกระจังหน้า FORD ที่แต่งล่าสุดเลยครับผมเป็นทรงเดียวกับ Raptor เลยครับและมาพร้อมกับไฟมินิ แอล อี ดี ให้ด้วยสามดวงนะครับผมบอกว่าหล่อมากชุดแต่งนี่ครับผมชุดแต่งนี่ก็จะเป็นวิกเตอร์นะชุดแต่งวิกเตอร์นะครับแต่ลูกค้าเลือกสีอะไรก็ได้นะสำหรับชุดแต่งตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับผมสีขาวนะนะมาดูด้านข้างครับนี่ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นซุ้มล้อขนาดสามนิ้วนะครับผมใส่เพื่อ อ่าชุดแต่งของเขาอยู่แล้วเพราะว่าจะไม่ให้ยางหรือว่าล้อมันล้นออกมาเกินไปนะครับนี่ครับยางโตโยไทนะครับผมโตโยไท Open Country เอ ที นะครับขนาดยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมนี่ล้อแม็กก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะเรามีลายล้อให้เลือกหลายลายมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลายที่ลูกค้าชอบแบบไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะนี่ บอกแล้วว่าคันนี้เรา wrap ให้หมดเลยทั้ง wrap หลังคาด้วย wrap หลังคาสีดำนะครับเป็นเหมือนกับ อ่า two-tone นะครับเป็น two-tone แล้วก็ติดกันสาดให้เรียบร้อยขนาดฟิล์มหกสิบรอบคันหน้าเต็มหกสิบแล้วก็รอบคันหกสิบนะครับ ถ้วยครับผมถ้วยกันรอยนะครับผมแล้วก็มือจับกันรอยด้วยนี่ครับสีดำๆเนี่ยสวยงามเลยครับป้องกันการ อ่า จกล้วงนะครับผมล้วงก็คือ save ตัวถังเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นครอบครับผมครอบ ไฟท้ายนะครับผมให้หมดเลยทั้งแถวเลยนะครับผมครอบไฟท้ายเพื่อความหล่อ บางทีติดแล้วก็คือมันต้องดุดันนะครับมันถึงจะสวยถ้าติดแบบนี้ก็ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะครับอ่ามาดูกันชนท้ายนะครับนี่ครับกันชนท้ายคันนี้ก็คือเป็นตัวครอบไปเลยนะครับผมสำหรับวิกเตอร์นะครับผมเป็นปลายท่อหลอกนะครับผมให้ความ อ่าดุดันแข็งแกร่งครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้สุดยอดมาก ดูหลังคาก็สวยแล้วครับผมอ่า มา ถ้าลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับผมหรือว่าคลิปอื่นๆอยู่ในเพจของเรานะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามเบนจามินได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงบ้านฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะและก็เราก็มีบริการส่งรถถึงบ้านเหมือนกันนะครับ เบอร์โทรของเบนจามินนะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับคิดจะซื้อรถหล่อๆแต่งเท่ๆโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ